สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือ สาขาปศุสัตว์ ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ แปดจุดเจ็ด สาขาป่าไม้ ร้อยละ หนึ่งจุดสาม และสาขาประมง ร้อยละ ศูนย์จุดแปด โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ เนื่องจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย ปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ ทุเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม ข้าวเจ้านาปรังเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดสอง ข้าวเหนียวนาปรังเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสอง และมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้า ในขณะที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด เนื่องจากราคาไม่จูงใจ ต้นทุนการผลิตสูง ประกอบกับปริมาณน้ำไม่เพียงพอในช่วงที่พืชกำลังเติบโต ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม เนื่องจากความต้องการบริโภคในตลาดที่มีอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับระบบการเลี้ยงตามมาตรการภาครัฐ มีการส่งเสริมคุณภาพมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสาม กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสอง สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก และไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในขณะที่ไข่ไก่ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสอง เนื่องจากต้นทุนการผลิตไข่ไก่มีแนวโน้มสูงขึ้น เกษตรกรจึงลดปริมาณการเลี้ยง ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า เนื่องจากผู้บริโภคหันมาบริโภคเนื้อปลาเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดแปด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เนื่องจากภาครัฐมีนโยบายและมาตรการด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกษตรกรหันมาใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวมากขึ้น และสาขาป่าไม้หดตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง เนื่องจากความต้องการในตลาดลดลง และอายุไม้ยูคาลิปตัสยังไม่ถึงรอบตัดฟัน ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสาม สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้า สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง และสาขาป่าไม้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ลบ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด โดยมีปัจจัยสนับสนุนเป็นแรงผลักอาทิ ภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงมาตรการลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และเสริมแกร่งเกษตรกร ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด การพัฒนาคุณภาพสินค้า รวมถึงการยกระดับสินค้าเกษตร ให้ได้รับรองมาตรฐานเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ เช่น โครงการเกษตรแปลงใหญ่ โครงการเกษตรผสมผสาน และโครงการเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นต้น และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิ สภาพอากาศ ปริมาณน้ำ และโรคระบาด อาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร และความผันผวนของราคาน้ำมัน ภาวะเศรษฐกิจของโลก และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ส่งผลต่อราคาปัจจัยการผลิต เช่น ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ราคาปุ๋ย รวมถึงการบริการทางการเกษตร ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง